สวัสดีครับมาพบหัวหน้ากองครับ ขออนุญาตครับ ตามคำสั่งกรมช่างโยธาโยธาทหารเรือที่ สองสามหกทับสองห้าหกหนึ่ง ลง สิบแปด เมษายน สองห้าหกหนึ่ง ให้กับผมว่าที่เรือตรีนิติพัฒน์เสดีประจำกองวิทยาการกรมช่างโยธาทหารเรือช่วยปฏิบัติงานกองการพัสดุกรมช่างโยธาทหารเรือบัดนี้ กับผมมาปฏิบัติงานที่กองการพัสดุครับ
อ่ะโอเคขอบคุณก็ขอขอบคุณที่เอ่อมาช่วยกันทำงานนะแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำงานของเอ่อกองการพัสดุนะในส่วนของเอ่อแผนกซ่อมบำรุงก็จะมีงานที่เกี่ยวกับงานการจัดซื้อจัดจ้างเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้น ในขั้นตอนของการปฏิบัติงานใหม่เนี่ยตามพรบมีเอ่อขั้นตอนยุ่งยากที่ซับซ้อนก็ขอให้เราตั้งใจนะ
ครับ
แรกๆก็อาจจะติดขัดปัญหา ในส่วนไหนก็ขอให้ถามสอบถามจากหัวหน้าแผนกหรือว่า หัวหน้าที่ทำงานในส่วนต่างๆจะได้พัฒนาความรู้แล้วก็ ขยันหมั่นในการหาความรู้เพิ่มเติมจะได้ทำงานให้รู้ล่วงประสบความสำเร็จต่อไปนะขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะพี่กลุ้มใจเรื่องอะไรคะ
สวัสดีน้องปินพี่ก็ภูมิใจเรื่องงานนะสิหัวหน้ากองให้พี่มาทำงานจัดซื้อจัดจ้างพี่เองก็ไม่มีความรู้เรื่องพรบจัดซื้อจัดจ้างไม่รู้จะทำงานได้หรือเปล่าเนี่ย
อืม อ๋อ อย่ากังวลไปเลยพี่ เดี๋ยวนี้เขามีระบบจัดซื้อจัดจ้างออนไลน์ เอ็น พี ดี Procurement Template เพื่อมาช่วยงานพี่แล้วนะ
ระบบจัดซื้อจัดจ้างออนไลน์ เอ็น พี ดี Procurement Template มันเป็นยังไงเหรอ
ใช่ อ่า หัวหน้าซ่อมบำรุงร่วมกับหัวหน้าวัสดุช่าง จัดทำ template งานซื้อและงานจ้างมาช่วยงานพี่แล้ว ได้ที่เว็บไซต์กรมช่างโยธาทหารเรือ ทำให้งานที่ง่ายขึ้นต่อการทำงานนะ เดี๋ยวนี้
ในหน้าเพจของ เอ็น พี ดี Procurement Template ประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักๆ คือ หนึ่ง คู่มือและแนวทางปฏิบัติในการจัดซื้อจัดจ้าง เช่น พรบจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ กฎกระทรวงตามพรบ การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง คู่มือ หนังสือเวียนต่างๆ สอง เทมเพลต การจัดซื้อจัดจ้าง ได้แก่ การประกาศแผน วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป ด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ e-bidding วิธีคัดเลือก วิธีเฉพาะเจาะจง เป็นต้น สาม โปรแกรมช่วยวางแผนติดตามงานจัดซื้อจัดจ้างของกรมช่างโยธาทหารเรือ หนึ่ง เข้าระบบด้วย เอ็น พี ดี เวิร์ก ดอท เน็ต เป็นหน้าหลักระบบบริหารงานกรมช่างโยธาทหารเรือ สอง ซึ่งมีระบบการวางแผนการจัดซื้อจัดจ้างปี หกสิบ เรียกว่า เอ็น พี ดี Procurement Template สาม เมื่อคลิก เอ็น พี ดี Procurement Template แล้ว จะเข้าหน้าเพจของ เอ็น พี ดี Procurement Template สี่ ให้เลือกเทมเพลตงานที่ต้องการ ห้า คลิกดาวน์โหลดเพื่อเก็บข้อมูลไฟล์งานเทมเพลตนั้น หก เปิดเทมเพลตที่ต้องการเพื่อทำงาน ดังภาพตัวอย่างต่างๆ
อ๋อ มันดีอย่างนี้นี่เอง